ทรงริเริ่มในการฟื้นฟูการพัฒนางานศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้านจากทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยนะคะแล้วก็พระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าในการก่อตั้งมูลนิธิในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเพื่อช่วยเหลือราษฎรค่ะที่ให้มีอาชีพเสริมนะคะแล้วก็รวมถึงการเพิ่มพูนรายได้โดยเฉพาะงานศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้านซึ่งถือว่าเป็นฝีมือที่เป็นภูมิปัญญาจากท้องถิ่นของเราจริงๆนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นศิลปะที่มีความงดงามสมควรที่เราจะอนุรักษ์ไว้แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของคนไทยค่ะดังพระราชสาวนีที่ว่าคนไทยมีสายเลือดของช่างฝีมือทุกคน ไม่ว่าจะเป็นชาวนาชาวไร่หรืออาชีพใด อยู่สารทิศใด คนไทยมีความละเอียดอ่อนและก็ฉับไวต่อการรับศิลปะทุกชนิด ขอเพียงแต่ให้เขามีโอกาสได้เรียนรู้และฝึกฝนเขาก็จะแสดงความสามารถออกมาให้ได้เห็นค่ะ นะคะรัฐบาลก็เลยได้ตั้งปณิธานอย่างมุ่งมั่นที่จะสานต่อแนวทางพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถโดยเฉพาะในการพัฒนาศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้านที่ถือว่าเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เราควรจะอนุรักษ์ไว้ขณะเดียวกันเราเองก็ต้องจะทำให้คุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนนะคะนำไปสู่การสร้างงานสร้างอาชีพแล้วก็เป็นรายได้หลักที่มั่นคงของประชาชนต่อไปนะคะอันนี้ก็คงจะอยากจะเห็นการสืบสานสิ่งต่างๆเหล่านี้ถ่ายทอดไปยังรุ่นลูกรุ่นหลานตามที่มีพระแนวทางพระราชดำริไว้นะคะสำหรับการจัดงานครั้งนี้ก็ถือเป็นงานการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถซึ่งเราได้จัดแสดงผลงานจากได้จัดแสดงผลงานจากสถาบันสิริกิติ์นะคะมีการสาธิตการทอผ้าไหมด้วยนะคะแล้วก็สินค้าจากมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพนะคะแล้วก็งานฝีมือต่างๆระดับโลกมาจัดแสดงไว้ที่นี้ด้วยนะคะแล้วก็โดยความกรุณาของท่านผู้หญิงค่ะแล้วก็รวมถึงงานทางมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพก็ได้มีการ งานนี้มีความพิเศษคือมีการจำลองพระตำหนักภูพิงราชนิเวศก็ไว้ด้วยนะคะที่อยู่ข้างหน้าของดิฉันสวยงามมากนะคะแล้วก็เราก็ถือว่าเป็นโอกาสอันพิเศษก็ได้เชิญประชาชนผู้ที่มาร่วมงานค่ะจะได้มีโอกาสได้ร่วมลงนามถวายพระพรเนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถอยู่ทางเข้านะคะข้างนอกเพื่อจะได้ร่วมในการลงนามถวายพระพรทางอิเล็กทรอนิกส์ค่ะนะคะแล้วก็รวมถึงราษฎรทุกท่านนะคะพี่น้องประชาชนที่เข้ามาถวายพระพรก็จะได้รับต้นกล้าเพื่อไปปลูกถวายเป็นพระราชกุศลด้วยนะคะนี่ก็ถือว่าเป็นวาระพิเศษค่ะนะคะแล้วก็สำหรับการจัดงานครั้งนี้นะคะก็ ต้องขอชื่นชมทางคณะกรรมการผู้จัดงานที่ได้มีการส่งเสริมการประกวดนะคะแล้วก็ได้มีทำให้มีผู้ที่ได้รับรางวัลในแต่ละประเภทที่มีความชัดเจนมากขึ้นนะคะแล้วก็เราเองในส่วนของรัฐบาลแล้วก็คณะกรรมการก็อยากจะส่งเสริม สิ่งดีๆต่างๆเหล่านี้แล้วก็เริ่มในการส่งเสริมที่จะมีความเน้นลงไปในแต่ละอุตสาหกรรมให้มากขึ้นโดยเฉพาะอุตสาหกรรมที่สืบสานศิลปะวัฒนธรรมไทยนะคะสำหรับการจัดประกวดกิจกรรมต่างๆเหล่านี้นะคะก็จะได้ต่อยอดไปนะคะเพราะว่าเราได้นำผลิตภัณฑ์ที่ ชนะการประกวดแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ มีความหลากหลายกว่า หนึ่งพัน รายการนะคะที่มีการคิดสร้างสรรค์แล้วมีการปรับระบบแพคเกจจิ้งเรียบร้อยแล้วเพื่อที่จะได้รองรับเทศกาลของขวัญของฝากในช่วงปีใหม่ด้วยนะคะซึ่งก็ต้องกราบเรียนท่านผู้มีเกียรติว่าเลยขออนุญาต นำมาเสนอในงานนี้ล่วงหน้าค่ะเพื่อที่จะทำให้ห้างร้านบริษัทต่างๆบริษัทร้านค้าต่างๆที่จะคิดถึงของขวัญปีใหม่ถ้าปีนี้ได้ช่วยกันอุดหนุนของไทยใช้สินค้าไทยแล้วก็ใช้ของขวัญไทยในการที่จะเป็นของขวัญฝากกับทุกๆคนนะคะแล้วก็รวมถึงให้กับแขกต่างบ้านต่างเมืองก็จะเป็นความภูมิใจร่วมกันแล้วก็ขณะเดียวกันเราจะได้มีโอกาสได้เสริมสร้างเศรษฐกิจของชุมชนมีการกระจายไปอย่างทุกพื้นที่อย่างแท้จริงนะคะก็มีผลิตภัณฑ์ต่างๆที่สร้างสรรค์มากมายนะคะอย่างเช่นเรื่องของผลิตภัณฑ์เม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่ทำเป็นรูปแบบจำลองเมืองภูเก็ตที่สวยงามแล้วก็น่ารักค่ะไปฝากได้นะคะหรือผ้าไหมไทยนะคะแล้วก็นอกจากนั้นผ้าไหมไทยก็ในช่วงที่มีการประสบปัญหาน้ำท่วมก็ทำให้เกิดสีต่างๆหลากหลายแต่ไม่น่าเชื่อว่าเราสามารถที่จะออกแบบเป็นเป็นลายที่ทำในเชิงของสร้างสรรค์ได้อย่างสวยงามค่ะนะคะนี่ก็เรียกว่ามหัศจรรย์ของสินค้าไทยของผ้าไหมไทยนะคะรวมถึงชุดปิกนิกที่ทำมาจากไม้ไผ่ค่ะนี่ก็เป็นหลายๆผลิตภัณฑ์ที่เป็นสิ่งที่สร้างสรรค์นะคะแล้วก็ขอขอบคุณทางบริษัทห้างร้านธุรกิจนะคะที่เราได้มีโอกาสได้เชิญแล้วก็ท่านก็ตอบรับมาหลายบริษัทบริษัทเอกชนบริษัทใหญ่รัฐวิสาหกิจแล้วก็ผู้ประกอบการห้างสรรพสินค้าค่ะก็จะได้มีโอกาสมาเลือกสินค้าในที่นี้นะคะแล้วก็จะได้มีเวลาให้ผู้ประกอบการเตรียมตัวในการสั่งซื้อล่วงหน้าฉะนั้นครั้งนี้เราก็ได้ปรับปรุงในเรื่องของช่องการทานช่องทางการจัดจำหน่ายพิเศษที่นอกจากจะมาหาซื้อในงานแล้วสามารถที่จะสั่งล่วงหน้าได้ในการเตรียมของขวัญแล้วก็เราก็ได้ทำงานร่วมกับทางไปรษณีย์ไทยค่ะที่จะบริการในการจัดส่งสินค้าให้ถึงบ้านตลอดนะคะแล้วก็สามารถที่จะดูผ่านเว็บไซต์ด้วยค่ะนี่ก็เป็น ส่วนหนึ่งของงานพัฒนานะคะก็เรียนว่าจากที่ผ่านมานั้นผลงานของคณะกรรมการแล้วก็รวมถึงผู้ประกอบการนะคะก็ร่วมมือร่วมใจกันในการจัดงานขายสินค้าไทยนั้นนะคะมันนี่มีผลประกอบการเรียกว่าเป็นที่น่าพอใจค่ะจากเป้าหมายที่เราคาดจะส่งเสริมกันในหนึ่งปีนะคะต้องให้ได้หนึ่งแสนล้านบาทค่ะท่านรองนายกกิติรัตน์มาเป็นพยานด้วยนะคะวันนี้เรามียอดขายกว่า เจ็ดหมื่นเก้าพัน ล้านแล้วค่ะดิฉันก็เชื่อว่าปลายปีนี้เราคงทะลุเป้านะคะค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจแต่ที่สำคัญต้องขอบคุณสำหรับผู้ผู้มาซื้อด้วยนะคะเพราะว่าท่านเป็นผู้ที่ทำให้เศรษฐกิจสร้างเสริมเศรษฐกิจไทยจริงๆนะคะแล้วก็ก็ต้องเรียนว่าในงานต่างๆนั้นก็ดิฉันทางรัฐบาลเองก็ได้ร่วมมือกันแล้วก็ คณะกรรมการการจัดงานงานครั้งนี้นะคะก็ได้ให้ความร่วมมือว่าเราจะเน้นในการที่จะส่งเสริมการจัดกิจกรรมเช่นนี้ขึ้นมาบ่อยๆนะคะแล้วก็จะเริ่มที่จะพัฒนาร่วมกันกับผู้ประกอบการในเชิงของการตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคมากขึ้นนะคะเราเองก็เชื่อว่า ในอนาคตนะคะก็คงเร็วๆนี้นะคะก็เรียนขออนุญาตประชาสัมพันธ์ล่วงหน้าว่าได้ฝากคณะกรรมการไว้อยากเห็นการจัดงานที่เป็นรูปแบบที่เน้นในเรื่องของกลุ่มมากขึ้นนะคะนอกจากการจัดกิจกรรมพิเศษดีๆอย่างนี้ก็อย่างเช่นงานทางด้านของ ทางด้านของการที่จะเป็นสินค้าไทยที่สำหรับคนที่จะรักสุขภาพอาหารไทยนะคะยาไทยสมุนไพรต่างๆที่ปลอดสารพิษเราจะจัดเพื่อสุขภาพคนไทยด้วยนะคะเรารวมถึงเครื่องอำนวยความสะดวกเพื่อสุขภาพนะคะแล้วก็อีกงานหนึ่งดิฉันเชื่อว่าเป็นงานที่พวกเราภูมิใจแล้วเราก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้จัดงานนั้นเราจะทำงานร่วมกับทางกระทรวงวัฒนธรรมในการที่จะนำสินค้าหรือว่าสืบสานเรื่องราวศิลปะวัฒนธรรมผ่านสินค้าไทยค่ะนะคะปีนี้เราจะเป็นปีของการรณรงค์สินค้าไทยเป็นปีของการรณรงค์เพื่อเสริมรายได้กับชุมชนค่ะนะคะดิฉันเองก็ขอขอบคุณนะคะผู้ประกอบการขอขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ ร่วมกันในการให้กำลังใจมาจับจ่ายใช้สอยแล้วก็รวมถึงภาคเอกชนค่ะถ้าเราร่วมมือร่วมใจกันอย่างนี้ดิฉันเชื่อว่าชุมชนของเรานั้นจะเติบโตและก็แข็งแรงค่ะสุดท้ายก็ลืมไม่ได้นะคะขอขอบคุณทางกระทรวงมหาดไทยนะคะโดยกรมการพัฒนาชุมชนและคณะกรรมการในการจัดงานแล้วก็ผู้มีส่วนร่วมทั้งภาครัฐเอกชนทุกท่านขอขอบคุณทางมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพด้วยนะคะที่ได้มาร่วมงานในการที่จะให้ความรู้ดีๆและรวมถึงงานนำสินค้าดีๆให้กับคนไทยค่ะแล้วก็พวกเราขอเป็นกำลังใจและพร้อมในการสนับสนุนการทำกิจกรรมอย่างต่อเนื่องค่ะนะคะก็ได้เวลาสมควรแล้วนะคะดิฉันเองก็ขออนุญาตเปิดงานศิลปะศิลปาชีพประชีพไทย OTOP ก้าวไกลด้วยพระบารมีณบัดนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
กราบขอบคุณท่านธนันนันนายกรัฐมนตรีนะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านอยู่บนเวทีต่อสักครู่นะครับกับช่วงของการทำพิธีเปิดครับรวมถึงในโอกาสนี้นะครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านผู้หญิงพรณีมหานนท์ครับรองราชเลขานุการในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีทุกท่านครับผม ขึ้นร่วมทำพิธีเปิดบนเวทีครับรวมถึงขออนุญาตกราบเรียนเชิญหม่อมหลวงอรจิตราสนิทวงศ์ผู้อำนวยการสถาบันสิริกิติ์และท่านอัครฤทธิ์ทรัพย์ยิ่งนะครับขึ้นร่วมทำพิธีเปิดงานบนเวทีด้วยกราบเรียนเชิญครับ
อีกสักครู่นะคะเราจะนำทุกท่านเข้าสู่พิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการศิลปาชีพประทีปไทย OTOP ก้าวไกลด้วยพระบารมีนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากท่านนายกรัฐมนตรีมาเป็นประธานในพิธีนะคะตลอดจนท่านรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีหลายๆท่านเลยนะคะ
ครับผม
ค่ะเอาละค่ะช่วงนี้นะคะขออนุญาตนำประทีปมาให้ท่านนายกรัฐมนตรีค่ะเพื่อได้ทำพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการศิลปาชีพประทีปไทย OTOP ก้าวไกลด้วยพระบารมีครั้งที่สองค่ะ
และช่วงเวลาถัดไปครับผมนะครับเราจะนำเข้าสู่ช่วงของพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการครับผมนะครับเราสองคนขออนุญาตนะครับให้สัญญาณนับถอยหลังนะครับผมนะครับครับผมนะครับ
ค่ะ
เพื่อเป็นการเปิดงานศิลปาชีพประทีปไทย OTOP ก้าวไกลด้วยพระบารมีนะครับ
พร้อมแล้วหรือยังคะ
เริ่มต้นจาก
ห้า
ห้า
สี่
สี่ สาม
สาม สอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่ง และนี่คือพิธีเปิดที่ยิ่งใหญ่นะครับผมนะครับขอเสียงปรบมือดังๆอีกหนึ่งครั้งครับ กับงานดีๆแบบนี้นะครับแล้วก็รวมถึงเป็นวโรกาสที่เราจะได้เทิดพระเกียรติพระองค์ท่านนะครับ เปรียบเหมือนแสงแห่งพลังที่ทุกภาคส่วนร่วมกันเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับที่ทรงเป็นดั่งประทีปส่องนำทางให้ราษฎรไทยได้ภาคภูมิใจในผลิตภัณฑ์จากฝีมือคนไทยครับผมนะครับช่วงเวลาถัดไปเราจะเป็นช่วงของการถ่ายภาพเป็นที่ระลึกร่วมกันนะครับ
ค่ะ ค่ะเรียนเชิญนะคะท่านสื่อมวลชนได้บันทึกภาพกันไว้นะคะ ถือว่าเป็นงานดีๆครั้งหนึ่งที่เกิดขึ้นนะคะตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่สิบแปดสิงหาคมนี้เลยนะคะ
ครับผม ครับผมตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึงสามทุ่มเลยนะครับเป็นงานที่เราจะได้เห็นถึงความสามารถของฝีมือคนไทยครับภูมิปัญญาไทย
ค่ะท่านผู้ชมคะภาพบรรยากาศของพิธีเปิดงานศิลปาชีพ ประทีปไทย OTOP ก้าวไกลด้วยพระบารมีนะคะซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีพร้อมทั้งท่านผู้หญิงภรณีพหานนท์นะคะรองราชเลขานุการในพระองค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถและท่านรัฐมนตรีที่มาร่วมกิจกรรมในพิธีเปิดงานนะคะได้ร่วมถ่ายภาพร่วมกันและก็จะได้มีโอกาสนะคะได้เยี่ยมชมการเปิดงานในครั้งนี้ด้วยนะคะศิลปาชีพประทีปไทย OTOP ก้าวไกลด้วยพระบารมีค่ะ
ค่ะเป็นการจัดงานเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะก็นับว่าประสบความสำเร็จสำหรับการจัดงาน OTOP หลายๆครั้งที่มีการจัดงาน OTOP ขึ้นนะคะก็จะมี นักธุรกิจแล้วก็ผู้ร่วมธุรกิจเนี่ยมาติดต่อสินค้านะคะหรือว่าการสั่ง pre-order and business matching นั่นเองนะคะเพื่อเป็นการช่วยให้ผู้ที่สนใจสามารถมาเลือกซื้อของขวัญได้ตรงความต้องการค่ะซึ่งแบ่งเป็นโซนของของขวัญทรงคุณค่านะคะซึ่งจะมอบแด่คณะทูตแล้วก็ผู้บริหารระดับสูงได้นะคะโซนของขวัญสะท้อนภาพลักษณ์องค์กรค่ะเหมาะที่จะมอบให้กับลูกค้าหุ้นส่วนทางธุรกิจที่ปรึกษาพนักงานหรือว่า ซี อี โอ Friendly Gift นะคะเป็นของขวัญรักโลกค่ะแล้วก็ของขวัญเพื่อการตกแต่งบ้านและออฟฟิศนะคะรวมทั้งของขวัญจากมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถค่ะ
ค่ะซึ่งการจัดงานในครั้งนี้เนี่ยจะแบ่งออกเป็นโซนๆที่น่าสนใจนะคะท่านผู้ที่มาร่วมงานก็จะเดินได้อย่าง ทั่วถึงนะคะแล้วก็มีกิจการแยกจำหน่ายสินค้าต่างๆนะคะโดยที่โซนที่หนึ่งก็จะเป็นโซนนิทรรศการค่ะนี่ที่มีนิทรรศการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเปิดโอกาสให้ประชาชนได้แสดงความจงรักภักดีถวายคำอำนวยพรผ่านระบบจอดิจิทัลนะคะรับกล้าพันไม้ไปปลูกเพื่อสืบสานปณิธานของพระองค์ท่านนะคะนิทรรศการของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพพระเมตตาแผ่ไพศาลสร้างงานสร้างคนสองโซนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ OTOP จากทั่วประเทศกว่า สองพัน ร้านค้าค่ะและโซนที่ถือเป็นไฮไลท์ของงานนี้นะคะก็คือการโชว์ผลิตภัณฑ์ OTOP ดีเด่นระดับประเทศที่ผ่านการประกวดทั้งห้าประเภทค่ะ ขณะนี้ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะได้เริ่มที่จะเดินนะคะเยี่ยมชมบูธนิทรรศการต่างๆนะคะ
ค่ะซึ่งในโซนแรกจะเดินไปดูโซนการประกวดและเผยแพร่ผลการดำเนินงานเครือข่ายองค์ความรู้หรือว่า Knowledge Based OTOP นะคะหรือ เค บี โอ นั่นเองนะคะก็มีจากหลายๆกลุ่มจังหวัดนำผลิตภัณฑ์ที่สร้างมูลค่าเพิ่มมูลค่านะคะมาจำหน่ายภายในงานนี้นะคะ รวมทั้งมีการประกวดจังหวัดดีเด่นหรือว่า OTOP เค บี โอ Contest ของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะนำตัวอย่างสินค้ามา มาโชว์ในงานนี้ด้วยนะคะว่าจังหวัดใดได้รับรางวัลนะคะ
เนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้ทักทายท่านผู้ประกอบการนะคะ OTOP ที่ได้มาร่วมจัดแสดงสินค้าในจังหวัดต่างๆเนี่ยก็มีสินค้าต่างๆที่น่าสนใจมากมายนะคะมีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ OTOP และ OTOP ชวนชิมประหมดทั้งสิ้นนะคะ สองพัน คูหาค่ะโดยเน้นผลิตภัณฑ์ที่มีศักยภาพรวมถึงการจำหน่ายอาหารชวนชิมของทุกๆจังหวัดของกรุงเทพมหานครแล้วก็จำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารฮาลาลด้วยนะคะ สำหรับการประกวดและเผยแพร่ผลงานการดำเนินงานเครือข่ายองค์ความรู้หรือ Knowledge Based OTOP เค บี โอ
ค่ะ
และจังหวัดดีเด่น OTOP เค บี โอ Contest และการประกวดผลิตภัณฑ์ OTOP ดีเด่นระดับประเทศก็เป็นการพัฒนาผลิตภัณฑ์ OTOP เป็นของขวากของขวัญเพื่อกระตุ้นให้ภาคเอกชนนั้นหรือผู้ซื้อทั่วๆไปนะคะได้สั่งซื้อเป็นของขวัญของฝากเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะมีหน่วยงานต่างๆได้ร่วมกันจัดงานในครั้งนี้ขึ้นเพื่อสืบสานพระราชปณิธานสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในการที่จะ ส่งเสริมภูมิปัญญาของไทยให้เป็นสมบัติของชาติสืบต่อไปด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับ วันนี้นะคะมีการจัดงานทั้งหมดสามฮอลล์ด้วยกันฮอหนึ่งฮอสองฮอสามของอาคาร Challenger Impact เมืองทองธานีนะคะต้องบอกว่าเป็นพื้นที่ที่กว้างขวางแล้วก็มีสินค้าจากทั่วประเทศนะคะเป็นสินค้าที่น่าสนใจแล้วก็มีความสวยงามประณีตนะคะเนื่องจากส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นงานแฮนด์เมดนะคะต้องบอกว่าถ้าขายชาวต่างชาติเนี่ยได้แน่นอนโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนไทยตอนนี้ก็ใกล้จะสิ้นปีแล้วนะคะเรามาเลือกซื้อของขวัญในรูปแบบต่างๆนะคะเราอาจจะนำภาพมาให้ท่านผู้ชมได้ชมไม่ครบถ้วนนะคะอย่างเช่นสินค้า เค บี โอ หรือว่า Knowledge Based OTOP เขามีการประกวดจังหวัดดีเด่น OTOP เค บี โอ Contest ของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะเมื่อสักครู่ดิฉันได้มีโอกาสเดินไปดูภาพสินค้ามาซึ่งมีความน่าสนใจมากนะคะรางวัลชนะเลิศเนี่ยเป็นเสื้อบ่าห้อยห้าตะเข็บของล้านนานะคะเป็นรูปแบบของเสื้อที่ยังคงอนุรักษ์ความเป็นเสื้อห้าเขาเรียกว่าเสื้อห้าดูกล้านนานะคะหรือว่าเสื้อห้าตะเข็บของล้านนานั่นเองนะคะแล้วก็มีรางวัลชนะเลิศอีกอย่างหนึ่งก็คือเอ่อรางวัลชนะเลิศก็คือ เอ่อรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะเป็นจมูกข้าวอบกรอบตรากุ๊กกิ๊กนะคะ เป็นของจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ แล้วก็มีรางวัลรองชนะเลิศ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ไหมไหมแต้มหมี่นะคะเป็นผลิตภัณฑ์จุดเด่นของผลิตภัณฑ์คือจะลดขั้นตอนของการผลิตกระบวนการมัดหมี่เดิมเพื่อลดขั้นตอนในการผลิตนั่นเองนี่จากจังหวัดขอนแก่นนะคะ ก็นำมาโชว์ด้วยในส่วนของ
ค่ะ
ในช่วงการจัดนิทรรศการของ เค บี โอ หรือว่า Knowledge Based OTOP ค่ะ
ค่ะ ท่านผู้ชมที่เห็นในภาพนะคะก็เป็นสินค้าต่างๆมากมายที่เป็นฝีมือของคนไทยนะคะในการจัดงานครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการประชาสัมพันธ์เผยแพร่งานศิลปาชีพให้ประสบกนิกรชาวไทยได้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ทรงมีต่อการอนุรักษ์และส่งเสริมศิลปะฝีมือหรือภูมิปัญญาของคนไทยอันเป็นแม่แบบขยายเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆมากมายภายใต้สินค้าว่า OTOP ให้คนทั้งโลกได้ชื่นชมและที่สำคัญนะคะการจัดจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ศิลปาชีพและสินค้า OTOP ครั้งนี้เป็นการเพิ่มช่องทางทางการตลาดให้แก่สินค้าทางภูมิปัญญาไทยเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้และยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนและกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศเศรษฐกิจของประเทศให้เกิดความต่อเนื่องมากยิ่งขึ้นนะคะโดยจะเปิดโอกาสให้ประชาชนนั้นได้เดินตามโซนต่างๆนะคะโซนที่เป็นสินค้าที่เป็น OTOP ดีเด่นระดับประเทศผ่านการ ชนะประกวดทั้ง ห้า ประเภทก็มีทั้งผลิตภัณฑ์ผ้าและเครื่องแต่งกาย ผลิตภัณฑ์อาหาร ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่ม ผลิตภัณฑ์สมุนไพร ผลิตภัณฑ์ของใช้ของตกแต่งและของที่ระลึก และเน้นให้มีการพัฒนาทางด้านรูปแบบหรือแพคเกจจิ้งและนวัตกรรมเพื่อให้ผลิตภัณฑ์นั้นสะดุดตามีคุณค่าเหมาะสำหรับการเป็นของฝันของฝากให้ทุกเทศกาลนะคะ โดยเฉพาะเทศกาลปีใหม่ที่กำลังจะมาถึง แล้วก็เปิดโอกาสให้ภาครัฐและภาคเอกชน ประชาชนทั่วไปสามารถสั่งซื้อล่วงหน้าได้ หรือว่า pre-order โดยจะมีการประกวดสินค้าประเภทต่างๆ อย่างที่เรียนให้ทราบแล้วนะคะ ห้า ประเภทด้วยกันค่ะ
ค่ะในท่านผู้ชมที่มาเดินที่อาคาร Challenger แห่งนี้นะคะสังเกตง่ายๆเลยดูในโซนกลางของทั้งสามฮอลล์นะคะในส่วนของฮอลล์หนึ่งเนี่ยก็จะมีอาหารจำหน่ายอยู่บ้างเล็กน้อยนะคะไม่เยอะมากในครั้งนี้แล้วก็เป็นโซนการประกวด Knowledge Based โอ ท็อป นะคะซึ่ง หาดูได้ง่ายๆเดินในโซนกลางก่อนจะเดินง่ายนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของโซนศิลปาชีพนะคะเป็นการแสดงงานของ มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะคะซึ่งจะมีการแสดงงานศิลปาชีพในหลากหลายรูปแบบนะคะอย่างเช่นการตกแต่งปีกแมลงทับงานถมทองงานคร่ำเครื่องเงินเครื่องทองการลงยาสีการปักผ้านะคะต้องบอกว่าในโซนของศิลปาชีพนี้มี งานที่สวยงามมากๆในหลายๆสาขานะคะให้ได้ชมกันแล้วก็ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะเลือกสินค้าเลือกซื้อสินค้าของศิลปาชีพได้ด้วยนะคะในงานแล้วก็ที่สำคัญอีกโซนหนึ่งที่น่าสนใจก็คือโซนของขวัญของที่ระลึกนะคะซึ่งจะแบ่งเป็นหมวดหมวดอย่างชัดเจนนะคะเป็นหมวดเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายหมวดของใช้ของประดับตกแต่งและของที่ระลึกหมวดสมุนไพรที่ไม่ใช่อาหารนะคะหมวดอาหารแล้วก็หมวดเครื่องดื่มค่ะหาซื้อได้ง่ายๆนะคะและแต่ละโซนแต่ละแต่ละพื้นที่เนี่ยก็จะแบ่งเป็นเป็นสินค้าจากจังหวัดต่างๆทั่วประเทศนะคะมาร่วมแสดงสินค้าที่ต้องบอกว่าคัดเลือกแล้วว่าเป็น OTOP ระดับ สี่ถึงห้า ดาวที่มาอยู่ในงานนี้ค่ะ
ค่ะที่พลาดไม่ได้เนี่ยค่ะก็คือโซนจำหน่ายอาหารดีสี่ภาค หรือ OTOP ชวนชิมที่ยกขบวนมาให้ลิ้มชิมรสมากมายร้อยร้านค้าเลยทีเดียวนะคะขณะเดียวกันก็มีกิจกรรมนานาทีทองวันละสองช่วงเวลาค่ะก็คือเวลาเที่ยงถึงบ่ายโมงแล้วก็อีกช่วงหนึ่งคือห้าโมงเย็นถึงหกโมงเย็นมีกิจกรรมลดแลกแจกแถมนะคะโดยผู้ประกอบการจะนำสินค้ามาวางจำหน่ายเหมือนตลาดนัดสินค้าราคาถูกจะดูมีสีสันสนุกสนานและนอกจากนี้ก็ยังมีการแสดงของศิลปินดาราให้ได้ชมคลึกครื้นกันทุกๆวันเลยล่ะค่ะและตั้งแต่วันที่สิบนะคะไปจนถึงวันที่สิบแปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกเป็นสัปดาห์เลยทีเดียวนะคะ
แปด ค่ะ ก็ขอเชิญชวนท่านผู้ชมที่รับชมการถ่ายทอดสดอยู่ในขณะนี้นะคะมาร่วมช็อปร่วมชมสินค้า OTOP จากทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยนะคะ สิบถึงสิบแปด สิงหาคมตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาที่อาคาร Challenger หนึ่งถึงสาม Impact เมืองทองธานีในงานศิลปาชีพประทีปไทย OTOP ก้าวไกลด้วยพระบารมีปีที่สองค่ะ ค่ะวันนี้หมดเวลาของการถ่ายทอดสดแล้วนะคะคุณสุพัชรินทร์โพทองนาคดิฉันอารยาสุวิเศษศักดิ์พร้อมทีมงานของสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยลาท่านผู้ชมไปพร้อมกันตรงนี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ของคนท้องถิ่นทั่วแคว้นแดนไทย เกิดจากความหลากหลายในภูมิปัญญาวัฒนธรรม เกิดจากการจัดการภาครัฐบาลร่วมมือกระทำกลายเป็นขุมทองคำนำธงไตรรงค์พัดสะบัดไกล โอ ท็อป โอท็อปโอโอท็อป โอ ท็อป โอท็อปโอโอโอท็อป แม่น้ำยังคงไหล พัดพาดินทรายมุ่งไกลสู่ทะเลกว้าง สอนคน ให้คิดเอาอย่างช่วยกันสรรสร้างทรัพย์สินจากกรวดหินดินทราย